นี่เราพี่เจอยาชาเราแล้วเนี่ยที่ลืมไว้อะ
โอ้อันเนี้ยของอาทิตย์ที่แล้วนะ
มาที่เราเอามาเองอะ
อันนี้เอาเองมันไม่ชาดิ
โอ้ย แล้ว
คือตอนแรกอะคิดว่าใช้นี่เพื่อแบบจะทนไงเฮ้ยอันนี้ให้กล้องดูได้ไหมว่าแบบว่าของอะไร
เดี๋ยวพี่เซ็นเซอร์ดีกว่า
เซนเซอร์อะก็คือ
เดี๋ยวคนที่เขาขายอยู่
ช่วงแรกอะผมใช้เนี่ยก็ผมรู้สึกว่ามันชาแล้วมันชามากสำหรับผมก็คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยทนเข็มนะพอแล้วพักเมื่อวานในลายนี้เลยเนี่ยข้างล่างเนี่ยตรงดอกไม้เนี่ย ไม่เจ็บ อันนี้คือแบบว่า อยากแนะนำด้วยก็คือแบบว่า มันเป็นยาชาที่แบบแต่ก่อนนั้นนะคือว่าเจ็บคือมันจะทนไม่ได้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนี่ไม่ไหวแล้ว แต่นี่คือแบบอยู่ได้จนแบบแล้วแต่พี่โจสักตอนไหนอะจะสักได้ตอนไหนดีกว่า
เกินสุดเกินแบบว่าปกติถอดก่อนเนี่ยในนี้เสร็จก่อนถอด
ใช่ ใช่มันเจ็บแบบว่าไม่ถูกอะถ้าคนโกเข็มมันจะรู้ว่าเวลา ชาถ้ามันดีปุ๊บมันจะชาแบบชา ไปเลยถ้ามุดแบบว่ามันไม่ชาสักจึกแรกไม่ก็เจ็บแล้ว
เดี๋ยวเกือบไม่ทันอ่ะเมื่อวาน
ไหนมันคือไหนพี่ให้ผมดู
ไม่ มันเพิ่งมาเมื่อเช้ามาเนี่ยเดี๋ยวพี่กะเกือบแล้ววันนี้เกือบ
โอ้กล่องไม่คล้ายๆกันเลยเนี่ย อันนี้เซนเซอร์นะพี่เซนเซอร์เอานะ
เกือบแล้ว
จริงไหมเนี่ย
ถ้า
โหเยอะจัด
มันมาเพิ่งมาส่งมาเช้าถ้าเกิดว่าสมมุติไม่มานะวันนี้ไม่ได้ใช้แน่แล้วมาแค่นี้ด้วย50
มีแค่เนี้ย
แล้วไม่รู้จะเข้าอีกเมื่อไหร่ด้วย
ผมว่าสั่งเพิ่มดีกว่า ถ้ามดมีคนใครสนใจทำไงครับเนี่ยถ้าหมดของหมดอ่ะ
ก็หลอดละ 260มาแต่ถ้าเกิดจะเอาไปขายต่อก็10หลอดแต่ว่า10หลอดคงไม่มีขายแล้วเพราะว่ามันมีแค่50 แป๊บเดียวก็หมดแล้ว
แต่ชาจริง ชาจริงอันนี้ผมยืนยันทุกคนนะชาจริง ผมคนกลัวเข็มด้วยชาจริงแน่นอน เฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่สั่งมาให้เยอะกว่านี้
มันสั่งไม่ได้มันสั่งเขาให้แค่นี้ไงมันหมดแล้วอะแล้วแบบ สมมติว่าเขามีตัวแทนเขา 2-3 คนเขาก็ให้แค่เนี้ย
แล้วร้านอื่นอ่ะเขามีตัวนี้ขายแบบพี่ป่ะ
น่าจะไม่มี
คือพี่มีที่เดียว
เพราะว่าเขาส่งให้ไม่กี่คน
โอ้โห อ่ะ original
แมงป่อง 100%
แมงป่อง 100% แต่แมงชาจริงว่ะไอ้เรื่องยอมรับลองให้ใครก็ได้อะที่แบบว่าเพิ่งหัดสักหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นสักลองให้พี่ให้น้องให้ญาติอะไปใช้ดูแม่งชาจริง
กึก เดี๋ยวมาดูวันนี้กัน
ชาจริงอะ
ว่ามันจะช้าเหมือนวันนั้นหรือเปล่า
แต่อันนี้ไม่นะอันนี้ไม่อันนี้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ไว้เป็นรูปอย่างเงี้ย คล้ายๆกันเนี่ย ไม่ชา